ในช่วงเทศกาลสำคัญของไทยนะคะ ประชาชนจำนวนมากจะถือโอกาสนี้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาค่ะ นี่ถือเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวและชุมชนจะได้พบปะและทำกิจกรรมเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ เช่นเดียวกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ ชาวบ้านป่าหม้อและหมู่บ้านใกล้เคียงในจังหวัดขอนแก่น ได้ร่วมกันลงปลาซึ่งเป็นประเพณีซึ่งอาจจะหาชมได้ยากในอนาคต ติดตามจากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายนักสื่อสารค่ะ
ในช่วงเทศกาลกลับบ้านของทุกปี เช่น ช่วงสงกรานต์ ที่หมู่บ้านป่าหม้อ หมู่หก ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ไทบ้านต่างมาโฮมกัน มาร่วมเฮ็ดกิจกรรมที่เอิ้นว่าการลงปลา เป็นกิจกรรมที่เฮ็ดกันมาหลายปีแล้ว ซึ่งบ่เพียงแต่ว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านเท่านั้น แต่ยังมีชาวบ้านจากต่างถิ่น ต่างอำเภอ มาร่วมงานกัน เฮ็ดให้เกิดความสัมพันธ์ต่างถิ่น และเกิดความสามัคคีในหมู่บ้าน
เพิ่นเขตนี่มันมันเพิ่นเฮ็ดมาแต่ใดแต่ไรจ้ะ หมายว่าแต่แต่พวกผมมาลงนี่ โอ้ยลงหลายเที่ยแล้ว เพิ่นเฮ็ดมาทุกปีห้าห้าลางปีเพิ่นเฮ็ดฮอดสองเที่ย เป็นปลาปล่อยทางกรมประมงเพิ่นก็เอามาให้นำ คือคือเพิ่นมีส่วนร่วมกับกรมประมงอยู่เด้
อืม
ไอ้คันถ้าเพิ่นสิลง ถ้าทางกรมประมงเพิ่นบ่อนุมัตินี่เพิ่นก็บ่ให้ลงคือกัน เป็น
นอกจากสิได้รับการสนับสนุนจากเกษตรอำเภอในการจัดทำโครงการเพื่ออนุรักษ์ปลาแล้ว ไทบ้านเองก็ยังมีส่วนร่วมในการลงหุ้น และต้องเสียเงินถ้ามาลงจับปลา ซึ่งเงินรายได้ทั้งหมดบางส่วนก็สินำไปปันผลให้กับสมาชิก และส่วนหนึ่งก็จะนำไปบริจาคให้กับโรงเรียน ให้วัดในหมู่บ้าน
บ้านปลาหมอบ้านอื่นมาลงน้ำได้บ่
ได้ครับทั่วไปเลย กาฬสินธุ์การยังเขาก็จะเขาจะมามานอนที่นี่ก็มีเมื่อคืนนี่บ่มีหน้าก็บ่มีสาหาบ่มีปัญหากินนะก็ได้มาหางมหอยงมกุ้งงมซิวกินนะนะ
อืม
แม่นสร้างความสามัคคีให้กับชุมชนในหมู่บ้านของเราแม่นบ่ล่ะเอ่อรายได้ก็ให้พี่น้องเราจั่งซี้ เอ่อแต่ละปีก็ต้องมีการมาร่วมกันสร้างความสามัคคีกับคณะกรรมการ แต่ว่าตอนผู้เพิ่น มันมันก็มีกระแสคัดค้านนะ ก็ว่าก็ได้ประโยชน์แต่ผู้ลงทุนเอ่อแต่ว่าต่อไปนี้คงสิได้เซา
เศร้าเพราะหยังล่ะพ่อ
ยุติเพราะว่า เอ่อมันมีการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองของหมู่หกใหม่เพิ่นก็ต้องการน้ำหม้องนี้เฮ็ด เฮ็ดการเกษตร
<laughs> ถึงแม้ว่ากิจกรรมการลงปลาที่บ่อหม้องนี้สิเกิดประโยชน์หลายอย่าง แต่ก็กำลังจะสูญหายไปตามนโยบายของผู้บริหารหมู่บ้านชุดใหม่ ที่จะปรับปรุงหนองน้ำหม้องนี้ไปใช้ประโยชน์ด้านอื่น เสียงของชาวบ้านเพิ่นอยากให้มีการสืบสานการลงปลาต่อไป ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านอื่นๆ นักข่าวพลเมือง เครือข่ายนักสื่อสารแรงงาน รายงาน